สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Nita Cafe กันอีกครั้งนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาดูว่าครูจะมีเทคนิคและไอเดียดีๆ ในการตกแต่งเค้กนะคะ อะไรบ้างนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูกันด้วยนะคะ ค่ะ ครูก็จะชอบเอาด้านที่สวยที่สุดนะคะ หันออกนอกตัวนะคะ ด้านที่ไม่ค่อยสวยอะค่ะ หันเข้าในตัว เพราะว่าเวลาเราวางเค้ก2ชั้นนะคะ บางทีมันจะเกิดอุบัติเหตุดังในภาพอะค่ะ มันทำให้เราปาดใหม่หรือว่าเก็บรายละเอียดได้ไม่ดีนะคะ อย่างน้อยมันก็อยู่ด้านหลัง ลูกค้าก็จะเห็นด้านที่สวยที่สุดนะคะ หลังจากนั้นครูก็จะใช้หลอดชาไข่มุกนะคะ ปักไปตรงกลางเหมือนเดิมนะคะ เพื่อเป็นตัวค้ำยันนะคะ ระหว่าง2ส่วนนี้นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นครูก็จะใช้พวกช็อกโกแลต coating อะค่ะ ก็จะมีขายตามร้านเบเกอรี่ทั่วไป นำมาเข้าไมโครเวฟนะคะ อุ่นให้เขาแค่หลอมละลาย แล้วก็ใส่ถุงบีบตัดไปเหมือนเดิม ในคลิปที่ครูทำครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งครูก็จะให้นักเรียนในคลาสของครูได้ทำนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะนำ glitter นะคะ สีทองนะคะ มาป้ายๆให้เป็นไฮไลท์ เหมือนเวลาเราแต่งหน้าค่ะ เราก็จะมีไฮไลท์จมูกใช่ไหมคะ ให้มันดูโดดเด่นขึ้นมานะคะ นักเรียนก็สามารถเพิ่มจุดนะคะ ว่าเราชอบมากชอบน้อยก็ได้นะคะ หลังจากนั้นครูก็จะนำโมเดลมาวางนะคะ หลังจากนั้นก็จะบีบครีมสายรุ้งนะคะเดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ในเรื่องของการผสมสี แล้วก็ทำวิปสายรุ้งทำแบบไหนนะคะ หลังจากนั้นครูก็จะนำป้ายแบบนี้นะคะมาปักนะคะ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นนะคะ พวกอุปกรณ์ตกแต่งเค้กค่ะ แนะนำให้ไปซื้อในพวก Shopee หรือ Lazada ก็ได้ แต่ส่วนมากครูจะซื้อ Shopee มากกว่านะคะ แล้วก็อันนี้ส่วนมากครูจะสั่งจากงานต่างประเทศนะคะ ก็จะราคาถูกแต่ว่านานหน่อยครูก็ไม่ซีเรียสนะคะ ก็รอได้ หลังจากนั้นครูก็ซื้อแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าเหมือนน้ำตาลปั้นหรือพวกฟองดองอะค่ะ มาจากใน Shopee แล้วก็มาเพิ่มเขาเรียกอะไร ลูกเล่นเค้กให้เราอะเพิ่มความน่าสนใจมากขึ้นไปอีกนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นครูก็จะใช้ เกล็ดน้ำตาลนะคะ เม็ดน้ำตาลอันนี้ทานได้นะคะ ก็จะมีขนาด 2 มิล 4 มิล 7 มิลนะคะ ก็คือผสมนะคะ ครูจะไม่ใส่เยอะมากนะ เยอะมากมันจะดูแบบรกมากเกินไปค่ะ ให้มันแบบปะปายดูแบบว่าหรูหราขึ้นมานิดนึงนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นครูก็จะบีบครีมน้ำครีมที่เราเหลือค่ะ มาบีบเพิ่มให้มันมีความมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมากขึ้นนั่นเองค่ะ การทำเค้กมันเป็นการที่แบบให้เรียกอะไรใส่ไอเดียเข้าไป คือมันไม่มีถูกไม่มีผิดค่ะ มันเกิดจากจินตนาการนะคะ ทำไปก็เพลิดเพลินไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ครูก็จะใช้ตัวพ่นนะคะ ครูก็ใส่ glitter สีทองลงไป อันนี้ก็คือสามารถทานได้ มันเป็นเกรดแบบ food grade นะคะ ครูก็จะพ่นลงไปเพื่อให้แบบก็เรียกอะไรเค้กมันดูแบบเลื่อมๆสีโกโก้นิดนึง แต่ว่าไม่ได้ให้มันเด่นชัดอะไรมากมายนะคะ หลังจากนั้นครูก็ยังไม่จบนะคะ ก็นำครีมที่เหลือค่ะมาใส่หัวบีบลักษณะแบบอื่นนะคะเขาเรียกอะไรอะความแฉกของมันนะคะ แล้วเราก็มาทำ ลวดลายนะคะ ด้านข้างเพื่อเพิ่มความมุ้งมิ้งนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วสวยงามมากๆเลย เพื่อนๆก็ลองไปทำ